มงคลที่ 36 จิตไม่โศก มงคลชีวิต 38 ประการ ฉบับทางก้าวหน้า สัตว์ทั้งหลาย แม้พญาราชสีห์หากติดบ่วงในพราน ก็ย่อมสิ้นกำลังและอำนาจ ได้รับแต่ความทุกข์ทรมานฉันใด คนทั้งหลายแม้มีฤทธิ์อำนาจมากเพียงใด หากติดบ่วงสิเนหา ก็ย่อมสิ้นฤทธิ์หมดอำนาจ มีจิตโศก เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานฉันนั้น จิตโศกคืออะไร คำว่าโศกมาจากภาษาบาลีว่า โศกะ แปลว่าแห้ง จิตโศกจึงหมายถึงสภาพจิตที่แห้งผาก เหมือนดินแห้ง ใบไม้แห้ง หมดความชุ่มชื่น เนื่องจากไม่สมหวังในความรักทำให้มีอาการเหี่ยวแห้งหม่นไหม้โหยหาขึ้นในใจ ใจซึมเศร้าไม่อยากรับรู้อารมณ์อื่นใด ไม่อยากทำการงาน เปมะโต ชายตีโสโก ความโศกเกิดจากความรัก จะเป็นรักคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ทำให้เกิดความโศกได้ทั้งนั้น แต่ที่หนักก็มักจะเป็นเรื่องคน โดยเฉพาะความรักของหนุ่มสาว ปกติใจของเราซนเหมือนลิง ชอบคิดโน่นคิดนี่ รับอารมณ์อย่างโน้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะฟังเพลงเพราะๆ เดี๋ยวไม่เอาอีกแล้วกินขนมดีกว่า กินอิ่มแล้วไม่เอา นอนดีกว่า เดี๋ยวเที่ยวดีกว่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่อยู่ในอารมณ์ใดนานๆ แต่แปลก พอใจของเราไปเจออารมณ์รักเข้าเท่านั้นแหละ มันไม่เปลี่ยน ติดหนับเลย เหมือนลิงติดตังเลย พูดถึงลิงติดตัง บางท่านอาจไม่เข้าใจ ตังก็คือยางไม้ที่เขาเอาไปเคี่ยวจนเหนียวหนับ แล้วเอาไปป้ายไว้ตามต้นไม้ ตามที่ต่างๆ ไว้ดักนก ดักสัตว์ เวลาสัตว์มาเกาะติดเข้า จะดิ้นไม่หลุด ลิงเวลามาเจอตังเข้า มันจะใช้ขาข้างหนึ่งแย่ดูตามประสาสน พอติดหนับดึงไม่ขึ้น ก็จะใช้ขาอีกข้างจะมาช่วยยัน ขาข้างนั้นก็ติดหนับเข้าอีก จะใช้ขาอีกสองข้างมาช่วย ก็ติดตังหมดทั้งสี่ขา ใช้ปากช่วยดัน ปากก็ติดตังอีก ตกลงทั้งสี่ขาและปากติดตังแน่นอยู่อย่างนั้น ดิ้นไม่หลุดรอให้คนมาจับไป นี่ลิงติดตัง คนเราก็เหมือนกัน ลงได้รักละก็ หนุ่มรักสาว สาวรักหนุ่มก็ตามทีแรก ก็บอกว่าจีบไปอย่างนั้นเอง พักเดียวถอนตัวไม่ออก ร้อง ไม่เห็นหน้าเจ้า กินข้าวบ่ลงกันเชียวล่ะ คำว่าเสน่ห์ในภาษาไทยเราแปลว่า ความน่ารัก แต่คำคำนี้มาจากภาษาบาลีว่าสิเนหะ แปลว่า ยางเหนียว ตรงตัวเลย ถ้าใครมาบอกเราว่า แม่คนนั้นเสน่ห์แรงจัง ให้รู้ตัวไว้เลยว่า แม่นั่นน่ะยางเหนียวหนับเลย อย่าไปใกล้ใกล้นะ เดี๋ยวติดยางเหนียวเข้าเป็นลิงติดตัง แล้วจะดิ้นไม่หลุด ตอนรักเขายังไม่เท่าไหร่ แต่ว่ารักเขาแล้วเขาไม่รักเราสิ หรือเมื่อความรักกลายเป็นอื่นเข้า หรือเขาตายจากเราไปก็ตาม ใจมันจะแห้งผากขึ้นมาทีเดียว แต่ก่อนเคยชอบรับอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ พอถึงตอนนี้ใครจะมาร้องเพลงให้ฟังก็รำคาญ จะชวนไปเที่ยวดูหนังก็รำคาญ จะร้องจะรำจะเล่นอะไรรำคาญไปหมด ข้าวยังไม่อยากจะกิน ใจมันแห้งผาก ซึมเศร้ารับอารมณ์ไม่ไหว คืออาการที่เรียกว่าจิตโศก บางคนอาจนึกว่าก็ถ้าความรักสมหวังก็คงไม่เป็นไร จิตไม่โศกละสิ แต่ในความเป็นจริงนะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนตกอยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์ มันไม่เที่ยง ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แตกดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นลงว่าใครได้รักอะไรเข้าละก็ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ ก็ให้เตรียมตัวโศกเอาไว้ได้ ถ้ารักมากก็โศกมาก รักน้อยก็โศกน้อย รักหลายหลายอย่าง ก็โศกถี่หน่อย นี่เป็นอย่างนี้ โบราณท่านสรุปเตือนสติไว้ว่า ผู้ใดมีความรักถึง100ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง100ผู้ใดมีความรักถึง90ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง90ผู้ใดมีความรักถึง80ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง80ผู้ใดมีความรักถึง40ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง40ผู้ใดมีความรักถึง20ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง20ผู้ใดมีความรักถึง10ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง10ผู้ใดมีความรักถึง5ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง5ผู้ใดมีความรักถึง4ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง4ผู้ใดมีความรักถึง3ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง3ผู้ใดมีความรักถึง2ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง2ผู้ใดมีความรักถึง1ผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึง1ผู้ใดไม่มีสิ่งอันเป็นที่รักผู้นั้นก็ไม่มีความทุกข์เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่มีความเศร้าโศกปราศจากกิเลสดุลีไม่มีอุปายาสคือความตรอมใจความกลุ้มใจ โบราณท่านสรุปเป็นข้อเตือนใจไว้ว่า มากรักก็มากน้ำตาหมดรักก็หมดน้ำตา มากรักก็มากทุกข์หมดรักก็หมดทุกข์ ข้อควรปฏิบัติ ผู้ที่ทำพระนิพพานให้แจ้งแล้ว ขณะที่ใจท่านจรดอยู่ในพระนิพพาน ความรักเข้าไปรบกวนท่านไม่ได้ ตัดรักได้ ใจท่านจึงไม่แห้ง ไม่มีโศก พวกเราปุถุชนทั่วไป แม้ยังไม่สามารถตัดรักได้เด็ดขาด แต่ถ้ามันทำสมาธิเจริญมรณานุสติเป็นประจำ ก็จะทำให้ความรักมามีอิทธิพลเหนือใจเราไม่ได้มาก มีสติดี มีความเด็ดเดี่ยว ก็จะมีจิตโศกน้อยกว่าคนทั่วไป อาการไม่หนักหนาสาหัสนักซัก เพราะนึกถึงความตายแล้วทำให้ใจคลายออกจากรัก ซึ่งเป็นต้นทางของความโศก พอคิดว่าเราเองก็ต้องตาย จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เท่านี้ก็จะเริ่มได้คิด ความโศกความรักเริ่มหมดไปจากใจ มีสติมาพิจารณาตนเอง ไม่ประมาทขวนขวายในการสร้างความดี จากนั้นตั้งใจเจริญสมาธิภาวนาเต็มที่ ก็จะสามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้ และตัดความรักตัดความโศกออกจากใจได้อย่างเด็ดขาดในที่สุด ข้อเตือนใจ ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์อันมากมายหลายอย่างนี้มีอยู่ในโลก ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก ความโศก ความร่ำไร ความทุกข์เหล่านี้ย่อมไม่มี ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนๆ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความเศร้าโศก เพราะเหตุนั้น ผู้ใดปรารถนาความไม่โศก อันปราศจากกิเลสดุลีแล้ว ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกไหนๆเลย